คู่นี้นี่มีโอกาสน็อกกันเลยนะครับ ออกอาวุธกันแต่ละครั้งอ้าวแทงได้ วงวงใน วงในจับเป็นลงเอวครับกรรมการแยกก่อนเลยครับ
อ่ะนี่ครับ เดินเบียดชนเข้าไปอาวุธโอ้โห ขวาเม็ดนี้ ทำเอ้าทำได้ดีครับ ยิ้มสยามมาตอนนี้โมโหแล้วเครื่องติดแล้ว นี่ครับพยายามเดินโอ้โหแต่ว่าดู มา แขนหนีบเอาไว้เลยครับมาเดินเร็วขึ้นไปอีกยิ้มสยามอาวุธลับมามีหมัดซ้ายตรงจิ้มคอยกระแทกไว้ครับ
เริ่มจะชิงเดินเหมือนกันนะครับอาวุธลับใน ยิ้มสยามนี่สูงนะครับแต่ว่าไปลงเอวนะครับทำให้ยังตีได้ไม่ถนัดอาวุธลับนี่นะครับเจาะยางเจาะยางแล้วก็ต่อยหมัดนี่อาวุธเด็ดเริ่มจะงัดออกมาแล้วนะครับยกนี้แม่แล้วก็ออกได้หนักๆแรงๆด้วยยิ้มสยามต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับ ดูว่าต้องเร่งเกมเหมือนกันนะครับอาวุธลับยิ้มสยามก็ไปรับเยอะไม่ได้นะครับโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางของอาวุธลับนี่ถือว่าหนักแรงเลยครับ
อ่ะกากากลัวกลัวไม่ได้เอาเตะก้านคอไปทีครับจะเดินต้องเดินเลยนะครับยิ้มสยามอ่าใหญ่ ยัดเข่าเข้าไปเอาละครับ แทงได้น้ำได้เนื้อเหมือนกันนะครับยิ่งยิ่งกลัวยิ่งเจ็บต้องเดินชนแบบนี้ครับเอาตั้งไว้อาวุธลับตั้งไว้คืนได้ไหมคืนได้ไหมเอาอีศอกใกล้ๆครับวงในยัดเข่าไปเอาเริ่มจะตีได้แล้วนะครับเริ่มเริ่มจะ วงในเริ่มจะจับเริ่มจะยกได้ครับ
แต่ต้องต่อเนื่องกว่านี้ครับ
จังหวะยกเข่านี่ถือว่า ออกได้น้ำหนักเลยนะครับอ้าวยกยกเอาละครับอ่า ปัดล่างครับ ล้มลงไปนะครับเพชรอาวุธหรืออาวุธลับครับเดินต่อครับยัดเข่าไปอ่าตอนนี้จังหวะยกนี้เอาเอาหักหักหักล้มเป็นครั้งที่สองแล้วครับ
อ่า มา เดี๋ยวดูครับ ถ้ามีแบบเมื่อกี้อีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะยุ่งแล้วนะครับตอนนี้ยัดเข้าไปครับยิ้มสยาม ว่า โอ้โหยกนี้มาแข็งแรงจริงๆครับยิ้มสยามดู โอ้โหอาวุธลับแม่โดนหักล้มไปสองทีไม่รู้เลี้ยวแรงโอ้โหทีที่สามแล้วครับพี่อาลีเลี้ยวแรงมันจะลดน้อยลงไปหรือเปล่า
ดูว่าจะช้าลงไปด้วยนะครับอาวุธลับแม่อยู่ที่ว่ายิ้มสยามนะครับถ้าเร่งเบียดปล้ำในเดินให้เร็วนี่ได้ลุ้นได้เชียร์เลยนะครับมาถึงตอนนี้สถานการณ์ก็ถือว่าใกล้เคียงกันแล้วนะครับไม่สนแล้วนะครับได้ใจแล้วครับยิ้มสยามมีลูกถีบนำไปก่อนโอ้ยแทงเข้าไปแทงเข้าไปโดนเข่าเข้าไปหนักๆนี่ทำท่าหยุดทำท่าช็อตครับ
อ้าวแม่จังหวะตีนี่ทำได้สวยเลยครับอ้าวเริ่มจะหันข้างเริ่มจะตะแคงแม่เริ่มจะเอียงไปเหมือนกันนะครับ
แบบนี้นี่จะเป็นงานหนักของ อาวุธลับหรือเปล่าครับ
อ่าต้องต้องออกก็เยอะหน่อยครับอาวุธลับแม่ถ้าออกไม่เยอะนี่อ่ายิ้มสยามบอกไม่ตกใจแล้วครับไม่ตกใจตีอ้าวตีไปตีมาครับ เวลายังเหลืออีกสองนาทีเต็มๆครับโอกาสยังเปิดสำหรับทั้งคู่นะครับทั้งอาวุธลับแล้วก็ยิ้มสยามครับ อ่าสองนาทีนี้จะเป็นเกมของใครครับ เวลาเหลือเยอะครับ
ฝ่ายน้ำเงินครับยิ้มสยามทอเทพซุนกวนนะครับมาวันนี้พลิกแซงอาวุธลับศูนย์กีฬากุดฉิมไปแบบสนุกเลยครับนี่ผู้ชนะของเราฝ่ายน้ำเงินครับยิ้มสยามทอเทพซุนกวน